สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นัดมีรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ เป็นคูโบต้า สี่สิบห้า แรงม้านะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับ เป็นรถไล่รถเดิมนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์จะได้ สอง ชิ้นนะครับ รถคือสภาพพร้อมใช้นะครับ รถถือว่าแห้งดีนะครับ เรายังไม่ทันได้ล้างเลยนะครับ ตัวนี้มารีวิวทดสอบระบบแบบสภาพเดิมๆนะครับ ให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูสภาพยางคันนี้ครับ ยางสวยๆเลยครับ สภาพยางก็ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หัวตรงนี้มีบุบหน่อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเคาะขึ้นให้นะครับ แล้วก็ขัดสีให้นะครับ สีเดิมถือว่าสวยนะครับ ถ้าล้างน้ำออกยิ่งสวยเลยนะครับ ดูนะครับ ลูกหมากต่างๆนะครับ เดิมๆเลยครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่มีการตัดท่อนนะครับ รถเดิมนะครับ ถือว่าแห้งดีครับ ใช้งานนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงครับ ยางสวยครับ เป็นยางของโอตานิ เป็นยางคู่ตัวครับ ชุดท้ายนะครับ ยิ่งกว่านั้นชุดท้ายยังไม่เคยแกะเลยครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลเลยครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับผาน สี่ พี ดี สอง สอง สี่ เอฟ นะครับ ตาช้างนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ น่าจะทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ สำหรับ สี่สิบห้า แรงคันนี้นะครับ เป็นรถนะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สองเพลา โฟร์วิน ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้านะครับ สี่ เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่ะ เชิญชมรีวิวการทำงานครับตัวนี้เครื่องดีไม่ต้องได้เผาหัวนะครับ ปิดกุญแจสตาร์ทได้เลย ชั่วโมงการทำงานนะครับซึ่งปกตินะครับ ล้อหน้าถือว่าแน่นนะครับก็มีหลวมบ้างนะครับตามลูกหมากนะครับ มาดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ อ่า เครื่องยนต์สวยๆเลยนะครับตัวนี้ น้ำไม่มีดันนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับเครื่องกิ๊บๆเลยนะครับสีเครื่องมาร์คเครื่องต่างๆเดิมๆเลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้เป็นสี่สิบห้าแรงม้านะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับทางร้านเราขายเงินสดนะครับออกผ่านธกสได้นะครับถ้าจะผ่อนจะดาวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้รับนะครับเพราะว่ายังไม่มีลิสซิ่งจัดให้สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณครับ